หานครโรงเรียนอะไรนะโรงเรียน
โรงเรียนวัดราชโอรสครับ
โรงเรียนราชโอรสกรุงเทพมหานครโรงเรียนใหญ่ที่กรุงเทพเนี่ยมาทำบุญเป็นประจำเลยวันนี้ก็พาคุณแม่ แล้วก็คุณแม่บ้านแล้วก็ลูกสาวมาทำบุญด้วยขอบารมีบุญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักษาท่านผอ.วรนันท์ ขันแข็งพร้อมด้วยคุณโยมพรสิริมุนทาแล้วก็ คุณแม่รัตนา ใช่เนาะ
ใช่ค่ะ
คุณคุณพ่อประพันธ์มุนทาและก็ลูกสาว
พ่อ พ่อประพันธ์ค่ะ
นางสาว
ณัฐ
ณัฐพรสิริมุนทาด้วยนะสาธุสาธุ
สิริ
ตัวน้ำน้ำดูแลคุณแม่ด้วยนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุ สัพเพปุรินตุสังขปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุคำคูณคำคูณอยู่เย็นเป็นสุข น้องนีนเอาหนังสือหลวงพ่อพิมพ์